สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของแอร์เจ๊ฟ้าทุกๆท่านนะคะมื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อเจ๊ฟ้ามีอย่างแน่นอนนะคะมื้อนี้ก็ยังมีอีกคือเกาส้มผักกุมนะคะส้มผักกุ่มนะคะ อันนี้มีหมักพริกหลอด้วย คือเจ๊ฟ้าชอบกินแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะนี่จะชอบกินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวกินแบบนี้ แซ่บค่ะ แล้วก็นี่ก็เสียงดังนิดนึงค่ะ ของหมักดอกบักลินใหม่นะคะก่อนมันจะเป็นหมากมันก็จะเป็นดอกแบบนี้เนาะ แล้วก็หล่นลงมา เอามาต้มนะคะอันนี้ แล้วก็ ยอดดอกแคนะคะ ยอดอ่อนใบแคนะคะ ยอดอ่อนนะคะ ดอกแคอันนี้ใบแคนะคะ แก้ไอนะ อันนี้ยอด หมักบวบนะคะ แต่เจ๊ฟ้าจะชอบกินก็คืออันนี้นะคะ หมากลิ้นชี้ฟ้านี่นะคะ ใบนะคะ ดอกมะลินชี้ฟ้านะคะ ก็จะเอามาใส่จานอันนี้นะคะ ก็คือจะกินเป็นเมนูที่เจ้าของสิกินนะคะ อันนี้ก็คือเป็นของชอบชอบจริงๆนะคะ แต่ยอดบวบนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่กับอันนี้ แต่ก็คือเอาไว้ให้คนอื่นเขากินนะคะ แล้วก็วันนี้มีพิเศษอะไรเนี่ย <laughs> หลายๆท่านอาจจะมองว่า นะคะ น่ารังเกียจมากเลย เป็นไข่จ้างฮังนะคะ ไข่จ้างฮังนะคะ ไข่มันจะมีกลิ่นตุ้งๆนิดนึงนะคะ อันนี้แต่ของมักนะคะ ของชอบ กินกับแจ่วพริกแบบนี้นะคะ มันเข้ากันมากเลยนะ แซ่บเด้อค่ะเด้อสิบอกให้นะคะ หลายท่านสิว่าโอ้ย นะคะ หน้ากับ หน้าตากับอันนี้มันคือบ่คือกันสิว่าของมักเด้อค่ะเด้อนะคะ กินแบบนี้แหละแห้งสิงามไปเมื่อหนานะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวร้อนๆด้วยนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ คือมันเป็นของชอบนะคะ ต้มพอดีมันแตกอันนี้นะคะ มันบางบัวเลยนะ ก็คือเราก็จ้ำแจ่วแบบนี้ค่ะ ก็กินนี้ลงไปค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เนี่ย อันนี้มันจะมีขมนิดๆ คือแบบว่ามักกินแบบนี้นะคะ ชอบกินแบบนี้ อันนี้มันเป็นแจ่วนะคะ นะคะ เอาส้มมากลุ่มค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือส้มผักกุ่มนะคะ กินผักกลุ่มต้องกัดพริกด้วย อุ้ยสะอึกเลย <laughs> เดี๋ยวนะคะกินน้ำก่อนนะคะ มันสะอึกนิดหน่อยนะคะ โอ้โห แซ่บแซ่บ พริกที่ตำใส่กระเทียมนะคะ หลายคนเคยกินบ่ไข่จ้างฮัง แซ่บแล้วเด้อ ผู้ใดว่าเหม็นผู้ใดว่าบ่แซ่บ ผู้นั้นแหละค่ะเกิดมาบ่สุดสาดเกิด บ่จักของแซ่บ มันจะเป็นยอดแบบนี้ค่ะ ห้ามมาต้ม กินขมๆไว้ ยันโรคเบาหวานมาเยือน นี่ค่ะ แซ่บค่ะ ผักกลุ่มนี้ก็ไม่ได้ซื้อเลยค่ะปลูกอ่ะ มีอยู่2ต้น นี่ค่ะเป็นยอดไปเลย อันนี้ดอกมะลิใหม่ค่ะ ขม เผ็ด เผ็ดแบบพริก แบบค่ะ ขมครับ ขมกับเผ็ดใส่กันไหมเนี่ย จำอีกค่ะพริก นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ส้ม แซ่บจ้ะแซ่บ ขอบคุณนะจ้าที่เข้ามาติดตามขอบคุณหลายๆค่ะ